สรุปผลมวยศึกมวยไทยพันธมิตร วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ที่หนึ่ง บิ๊กเบนซ์ เอ็น เอฟ ลูกสวน ชนะคะแนน เพชรอันวา สอเสกสรร คู่ที่สอง เพชรสราวุธ ทีจี เซอร์วิส ชนะคะแนน เพชรสุขใส พิทักษ์ทางหลวง คู่ที่สาม ยอดดอย แก้วสำนึกทิ ชนะน็อก เพชรสุวรรณ สอสราวุธ และไฮไลท์คู่เอก สไนเปอร์ สอศศิวัฒน์ พบกับภูผา ต่อ บี เอส มวยไทย เข้าสู่ยกที่สองครับ เปิดมาก็มันหยดติ่งเลยทีเดียว ทั้งคู่ไม่ยอมกันแม้แต่วินาทีเดียว ต่างฝ่ายต่างแลกอาวุธใส่กันอย่างถึงพริกถึงขิง สไนเปอร์เป็นฝ่ายเดินหน้าลุย ทั้งเตะสูงและมีศอกฟันเข้าทำเกมอย่างต่อเนื่อง ส่วนภูผาก็ไม่ถอยครับ ตั้งรับด้วยเหลี่ยมมวยที่นิ่ง มีทั้งศอกและเข่าสวนกลับมาเป็นระยะ ยกนี้บอกเลยว่าไม่มีใครกะพริบตา มาถึงยกที่สาม สไนเปอร์ยังคงเดินหน้าไม่ให้ภูผาได้พักหายใจเลยครับ และแล้วลูกศอกอันคมกริบของสไนเปอร์ก็ทำเอาภูผาทะลุลงไปกองกับพื้นเวที กรรมการต้องนับถึงแปด แต่หัวใจนักสู้ของภูผายังเต็มเปี่ยมครับ ลุกขึ้นมาและไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ภูผา ระดมหมัดเข้าสู้ไม่ยั้งแลกกันสุดมันจนระฆังช่วยเอาไว้ และแล้วก็มาถึงยกที่สี่ครับ สไนเปอร์ไม่รอช้า เดินเข้า ฟันศอก หวังปิดเกมทันที อาการของภูผาดูไม่ดีครับ ใบหน้ามีบาดแผลเปิดบริเวณดวงตา กรรมการต้องเรียกทีมแพทย์สนามเข้ามาดูอาการอย่างละเอียด และในที่สุดแพทย์วินิจฉัยแล้วครับว่าภูผาไม่สามารถทำการต่อสู้ได้อีกต่อไป และนั่นก็หมายความว่าสไนเปอร์ สศศิวัฒน์เป็นฝ่ายชนะน็อกทางเทคนิค ที เค โอ เอาชนะภูผาตอบีเอสมวยไทย ไปได้อย่างดุเดือดในยกที่สี่นี้เองครับ